สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีค่ะพี่น้องสุผู้สุคนค่ะมื้อนี้เราได้เวียกแต่เช้าเลยค่ะ คือคั่วปลานิลค่ะคั่วปลาทุบปลาแล้วก็เลือกปลาเฮ็ดปลาส้มปลาตอนเนาะค่ะนี่อันนี้ส้มปลาน้อยค่ะพี่น้องปลาปลาปลาเป็นตัวเนาะค่ะ เราคั่วแล้วก็ทุบทุบทุบ พี่น้องสนใจสั่งได้เด้อค่ะช่วงนี้ปลากำลัง มีออเดอร์ค่ะถ้าปลาบ่มีก็แจ้งกันดีดีเด้ แต่กี้จะคั่วให้เบิ่งว่ามันมีไข่บ่ อยากเอาไข่ไปให้นำอยู่เดะแต่ว่าย้านมันบ่แห้ง สดๆเลยค่ะพี่น้องเต้นดองๆอยู่เบิ่งดู
ไปเหยียบเกียร์จ้ะ
เต้นดองๆอยู่
ไปเหยียบเกียร์แล้วก็ใส่แพ็คใส่ถุงเลย
มันบ่แห้ง ย้านนั่น
แพ็คไข่แหมแพ็คไข่ใส่ถุง
บ่แล้วเอาใส่ตู้จั่งซี้แหมอยากให้พี่น้องกินแหม
บ่ โอ้ใส่ตัวบ่ได้ดอกแมงวัน
นั่นล่ะ
นอกจากสิอั่นไข่ต่างหาก
เนี่ยพี่น้องเบิ่ง ไข่ไข่ซุตัวค่ะ เนี่ย ไข่ซุตัว อยากให้พี่น้องกินนำอยู่เดะแต่ว่าย้านมันบ่แห้ง ค่ะ ไข่เราก็แยกไว้ ไข่เราก็แยกไว้ ช่วงนี้ปลานิล ไข่ค่ะพี่น้องปลาทุกปลาก็ไข่หมดล่ะแต่ตัวน้อยน้อยจั่งซั้น ก็ไข่คือกัน ปลาข่อก็ก็มาแล่ ตากแดดหมดค่ะบ่เก็บไว้กิน บ่ต้มบ่ป่นบ่หยังเพราะว่า ต้มคักแล้ว มีดก็โอ๊ะ
แม่มักคักหลายอีนี่อีสาน
คั่วจนว่านั่น
ถึงมื้อใดก็สี่โมงห้าโมงพี่น้องเอ้ยค่อยได้กินข้าวง่าย
ข้าวงายก็ทันได้กินอยู่ข้าวเช้า นี่ค่ะพี่น้องเบิ่งไข่มัน ไข่งามงามเหลืองงามคัก ถ้าเราเอาไปนำมันก็มันก็บ่แห้งเนาะค่ะ แมงวันสิตอม ถ้าเราบ่เอาออก
ส่ำนี้ล่ะ เลียนแบบบักตามหมดแม่
เห็นเขาเฮ็ดนี่แหล้ว แผลนี่ก็ต้องตัดค่ะพี่น้องเพราะว่าเวลาเราหมัก ตำมือ มีดก็โอ้ น้องเมย์ไปเอามีดดวงใหญ่ๆมาให้แม่เก๋หน่อยเร็ว
นี่ล่ะเบิ่งโลดผลงานขายโลเท่าใดก็ได้
นี่ล่ะพี่น้องซั่วสิซั่วสิได้
พี่น้อง
มือบาดมือมุนหมด พุ่นน่ะโค้งดงๆอยู่ ทีนี้ก็ไข่ ไข่สุกตัว ออกมาให้หมดค่ะเพราะว่ามันสิบ่แห้ง แมงวันสิไปตอด ทอดแซ่บเดะค่ะพี่น้องซุมนี้ ทอดแซ่บ แดดก็ไล่ อะ ได้บ่มีด นี่ล่ะไข่มัน
ลาไปจกข้าวแม่แม่จะค้ำลงไปค่ายเกียร์เด้อ
หิวข้าวติ
บ่เป็นค่ายท้องซื่อ
คือบ่เซากินข้าวก่อน
พอมัน พอมันกินยาแล้วมันนั่น ค่ายท้อง
ทอดปลากินก็ได้ตั่ว
ก็พอกระเทินนี่ล่ะ แล้วตายแล้วก็ได้
หัวไปก็บ่ได้มันสิบ่แห้ง
เอาบ่ได้
ไข่ก็แบ่งไว้ค่ะ ปลาตองรึปลาหยังคะแม่ปลาข่าบ่
แต่
เออตัวนี้เบิ่งไข่พี่น้อง
ปลานั่น
ท้องเหลืองหุ่ยๆอยู่เบิ่งนี่
ปลาสลิด เป็นปลาราคาแพงตัวนั้น เอามาจากถ้ำนี่แม่พ่อแม่ได้อมไว้นี่แม่
เอ้ยปลาแดกมีอยู่ถังหนึ่งพอดี
ใส่ ใส่นี่ทางนึง
ปลาแดกค่ะปลาแดกปลาแดกบองค่ะพี่น้อง ปลาแดกบองเฮาสิตำมื้อนี้เนาะค่ะ เพราะว่าตอนแรกว่าสิตำวันพุธบ่ฮอดดอกคนสั่งหลาย อยากให้พี่น้องได้กิน
แม่บอกมันเอาปลามาอันตากดู หอยอยู่หม้องไม้นั่นหอยอยู่ตะปูนั่นปลาแซ่บ้านนี่
เงียด เอาปลามาตากแดดเนี่ย
บ่ได้สูบง่ายเด้ซุมเฮาเนี่ย
หอยอยู่หมองอันนั้นแม่หมองอันกระปุกกันแม่
หอยอยู่ตะปูข้างปลาน่ะหาเบิ่งโลด ปลามันบ่ได้ลุกง่ายเฮานี่ แม่เจ๊ก็แม่นสิเฮ็ดปลาแดกก็ได้หลายถังใช้นั่นล่ะเด้หัวมันนี่
อืมหวานบ่เอาดอก นี่ล่ะพี่น้องซั่วสิแล้วแต่ละมื้อเนาะปวดเอวปวด ไปหมด
เอาจั่งใดนี่ เฮ็ดแต่บ่
แก่แล้ว
ตัวนี้เป็น เฮ็ดแต่หม้อต้มตัวใหญ่
ปะ โอ้ย
คนเขาคั่วอยู่อั่น ตลาดเขาเก่งแล้วเนาะ นี่เขาเอาเขาเขาจั๊วะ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 
กุ้งแม่ก็บอกออกให้หมด
อุ้ย ประเทศได้ซ้ำนั่นล่ะ
เอาปานปลาข้อที่แสอยู่หอยอยู่ถุงน่ะแม่เอามาตากแดดอีกแล้ว ค่ะ
เสียตั้งเสียไปอยู่เดี๋ยวนี้กำลังกุ้งเหม็นขี้อยู่
ลงน้ำ <laughs> เอาน้ำมาก็จะเบิ่งแหน่เร็วๆอ๋อใกล้ๆว่าใกล้ๆเบิ่งหน้าดูโอ้ยจะเป็นป่วยเจ้าของผู้ให้คัก แสดงว่าเราเหลือนั่นอยู่
เจ้าของบ้านเราเป็นเพศให้
นี่แหละค่ะแต่ละมื้อพี่น้องอยู่แต่กับป่าแมงวันก็หลายบัดนี้ มันมาแกะมันมาตอมเกล็ดปลาเวลาเราเฮ็ดแล้วเนาะค่ะ
ไปผู้ใด
ไม่แดง ที่ไปไปเดียวพร้อมสิไปเอาเลี้ยงมาทาง ปั่นมันก็มี
ยังเพิ่นมีตะไคร้บ่ล่ะ
แอด เอาเอา
ตะไคร้บ่
ฮะ
เอาตะไคร้กับอัน
ตะไคร้บ่
มะเขือคืนมานำเนี่ย เราบอกไปเก็บเอาอยู่
แต่บอกว่ามีเวลาแล้วเฮา
ทอดปลาก็เกี่ยวปลาแดกอีกละเฮามื้อนี้ ปลาน้อยเฮาก็สิเฮ็ดปลาสมตอนค่ะพี่น้องปลาสมตัว จ้ะ ตัวน้อยตัวใหญ่ก็เรียกคัดออก
เอาเงินมาซื้อน้ำเหล้าหรือไหม
ใช่
เดี๋ยวใช้เงินแสน
ใส่ปลาแดกบ่
นี่นี่
ใส่หยังใส่ปลาแดก
บาบูนี่
เราคือว่าปลาแดกน้ำเหล้ายังอยู่
ไป
มีแดง
กระถังหนึ่ง
เอาละ ค่ะพี่น้องคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ซ้ำนี้สักก่อนเนาะค่ะเดี๋ยวขอตัวไป เดี๋ยวเขาก็หิวเขาแห้งทอดปลาแห้งกินกับเกี๊ยวปลาแดกนี่ล่ะเนี่ยมันแล้ว ขอบคุณพี่น้องที่เข้ามาติดตามนะคะ อ่าพี่น้องอยากสั่งก็สั่งได้เด้อค่ะทักแชทเจ๊เข้ามาเลย เดี๋ยวเจ๊จะไปตอบที่หลังเนาะค่ะว่า จากหลังจากว่างไลฟ์สดเนาะค่ะ
ตัวนึงก็ใส่
เฮ็ดจังไดเนี่ย
นะ
หายไปเนี่ย อืม อันนี้เฮ็ดจั่งใดแม่
แช่แล้ว
ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้ฝากพี่น้องไว้ส่ำนี้ซะก่อนนะคะพ้อกันคลิปหน้าเด้อค่ะพี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณที่เขามาติดตาม ขอบคุณที่พี่น้องกดไลค์กดแชร์ กด Subscribe
นี่ตัวหนึ่ง
คลิปนี้ฝากไว้ส่ำนี้ซะก่อนค่ะ ไปหากินข้าวก่อนหิวข้าวแฮงบ๊ายบาย จุ๊บจุ๊บ